รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Big Math เล่นใหญ่เลขคณิต by ครูโอสอนคณิตค่ะ และวันนี้นะคะนักเรียนเราก็มาพบกับโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมค่ะ และเราก็จะคลี่คลายโจทย์ปัญหาเหมือนเดิม อย่างที่บอกว่าปัญหามีไว้แก้ค่ะ ไม่ใช่มีไว้เครียดนะคะ นอร์เวย์ค่ะ เราจะต้องแก้ปัญหาโจทย์ให้ได้ เพราะว่านักเรียนเรียนกับครูโอ๊คค่ะ จะทำให้คณิตศาสตร์ดูสนุกเฮฮาแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนคณิตเนี่ยทำร่างกายให้ผ่อนคลาย จิตใจให้ผ่อนคลาย พร้อมที่เราจะต้องเจอปัญหาในครั้งหน้า ว่าปัญหาที่เราจะต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้แบบพร้อมที่เราจะสู้มัน เพราะโจทย์มาเท่าไหร่ฉันก็ทำได้ เพราะนี่คือใคร เพราะนี่คือครูโอสอนคณิตค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปดูโจทย์ได้เลยจ้ะ โจทย์ข้อแรกมาแล้วนะคะนักเรียนขาเอาละค่ะโจทย์ข้อแรกนะคะ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จงหาพื้นที่แรงเงา เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนขา สี่เหลี่ยมจัตุรัส ความหมายของมันก็คือ ด้านทุกด้านทำไมคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองค่ะแปลว่าด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมเป็นเท่าไหร่คะ42 นิ้วค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเห็นไหมว่าวงกลมมีกี่รูปในรูปนี้ วงกลมมี2รูปนะคะ คือรูปใหญ่1รูป แล้วก็รูปเล็ก1รูปค่ะนักเรียน ซึ่งตรงนี้เขาให้หาพื้นที่แรงเงา พื้นที่แรงเงาคืออะไร คือพื้นที่สีดำตรงนี้นะคะมันจะซับซ้อนนิดนึงนะคะนักเรียนก็คือ1นักเรียนต้องหาอะไร หาพื้นที่อยู่แล้ว เพราะโจทย์เขาให้หาพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้นักเรียนต้องหากี่ครั้งเอ่ยคะนักเรียน3 ครั้งใช่ไหมคะอันแรกค่ะ หาอะไรพื้นที่สี่เหลี่ยม นะคะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็รูปที่2ค่ะ หาพื้นที่ วงกลมรูปใหญ่ นะคะ วงกลมรูปใหญ่ ต่อไปรูปที่3ค่ะนักเรียนขาหาอะไร วงกลมรูปเล็กค่ะ เมื่อเราได้แล้วทำยังไงเอ่ยนักเรียนขา สี่เหลี่ยมคือทั้งหมด ใช่ไหมคะ แล้วเราเอาไปทำอะไรกับรูปใหญ่ปึ้งรูปใหญ่มันคือสีขาวใช่ไหมคะนักเรียนนักเรียนเอารูปขาวมาโปะปึ้ง เห็นไหมคะก็คือเอามาลบกันถ้าเราเอาขาวลบกันปุ๊บมันจะเหลือด้านขอบ ตรงนี้ แต่รูปเล็กมันเป็นสีอะไร มันเป็นสีดำถ้าเป็นสีดำเอามาตบปึ้งถ้ามาตบปุ๊บเราต้องเอามาทำอะไรมาบวกค่ะเพราะว่ามันเป็นสีดำนะไม่ใช่สีขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา3รอบด้วยกันหรือหา3พื้นที่ด้วยกันนะคะมาเรามาหาพื้นที่แรกค่ะนักเรียนขาเอาพื้นที่แรกก็คือพื้นที่ รูปอะไรเอ่ยเอารูปเมนก่อนเลยค่ะสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะสูตรของมันคือด้านคูณด้านค่ะ ด้านคูณด้านนะคะ มาค่ะเรามาหาตัวเลขต่อนะคะด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้คือเท่าไหร่ ติดิน42ค่ะนักเรียนค่ะ42คูณด้วย42ค่ะ <laughs> หัวเราะหนึ่งสเต็ปอ้าวได้แล้วเนาะเมื่อเราได้แล้วเราก็ไปหาค่าค่ะหาผลลัพธ์ของมันค่ะนักเรียนค่ะเอาละค่ะหาผลลัพธ์ก็คือ42คูณด้วย42ค่ะ เอาละค่ะหาค่าค่ะ2คูณ2ได้4ค่ะ4คูณ2ได้8ค่ะนักเรียนค่ะเอาละค่ะ4อยู่ในหลัก10ใส่0ก่อน4คูณ2ได้8ค่ะ4คูณ4ได้16ค่ะนักเรียนค่ะแล้วเอามาบวกกันนะคะ4บวก0ได้4ค่ะ8บวก8ได้16ค่ะใส่6ทด1นะคะ6บวก1ได้7ค่ะ แล้วก็เป็น1เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมคือเท่าไหร่ 1,764 ค่ะนักเรียนเขียนเลยเพราะฉะนั้นเราได้แล้วหน่วยเป็นอะไร ตาราง อะไรคะ นี่ตารางนิ้วค่ะเป็นตารางนิ้วเนาะ อ่ะเขียนนอละกัน ตารางนิ้วนะคะเมื่อเราได้แล้วเนี่ยพื้นที่จัตุรัสแล้ว นะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราก็มาทำอะไรต่อ หาพื้นที่ วงกลมนะคะพื้นที่วงกลมวงกลมรูปใหญ่ พื้นที่วงกลม วงกลมใหญ่คือวงกลมสีขาวนะคะตรงนี้อย่างที่บอกค่ะนักเรียนค่ะเราหาเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะเส้นผ่านศูนย์กลางในข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ตรงนี้42ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น รัศมีค่ะก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางเราหารัศมีก่อนเพราะฉะนั้นรัศมีข้อนี้เป็นเท่าไหร่21นะคะเพราะครึ่งหนึ่งของ42เนาะเอาละเมื่อได้แล้วอย่างที่บอกค่ะนักเรียนขาสูตรพื้นที่วงกลม สูตรพื้นที่วงกลมคืออะไรคะนักเรียน สูตรพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสองค่ะ ได้พาย r ยกกำลังสองเอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าภายในข้อนี้เราจะใช้อะไรระหว่าง22ส่วน7กับ 3.14 ค่ะอันดับแรกนักเรียนดูค่า r ค่ะ ค่า r เป็นเท่าไหร่21เนาะแล้ว21มันตัดกับ7ได้ไหม ตัดได้ไหมคะตัดได้พอเราตัดได้เนี่ยก็คืออะไรเอ่ยเราก็ใช้22ส่วน7ได้ค่ะมันจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นค่าพายเราใช้เป็น22ส่วน7ค่ะ แล้วคูณด้วยรัศมีรัศมีอย่างที่บอกค่ะก็คือเท่าไหร่21ค่ะ คูณด้วย21ค่ะเพราะว่า r ยกกำลังสองมันก็หมายความว่ามี r อยู่2ตัวนั่นเองนะคะเอาละค่ะเราก็ตัดทอนค่ะ7 1 7 7 3 21เมื่อตัดทอนเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเราก็เอา22คูณ3แล้วคูณ21เลยเพราะนั้นเนี่ย22คูณ3คูณ21ได้เท่าไหร่ หาได้เท่าไหร่ก็หาสิอ่ะ22คูณ3ได้66เนาะแล้วเราเอา66ไปคูณกับ21ตรงนี้นะตรงนี้นะคะอันนี้เข้าใจเนาะ2คูณ3ได้6 2คูณ3ก็ได้6อ่ะเรามาหาค่ากันต่อค่ะ616ค่ะ616ค่ะเลข2อยู่ในหลัก10ค่ะใส่0ก่อนนะคะ2 6 12ค่ะใส่2ทด1ค่ะ6 2 12ค่ะมีทดอีก1เป็น13ค่ะ บวกค่ะเป็น6ค่ะ6 7 8ค่ะเป็น3เป็น1ค่ะเป็น 1,386 ค่ะ ตรงนี้เราได้แล้วนะคะ ขออนุญาตแบ่งก่อน ต่อไปค่ะนักเรียนขาเราได้แล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะพื้นที่วงกลมรูปใหญ่ ต่อไปเราหาอะไรต่อนักเรียน วงกลมรูปเล็กค่ะ พื้นที่วงกลมเล็ก สูตรมันเหมือนเดิมก็คือพาย r ยกกำลังสองเนาะ ตรงนี้ค่ะนักเรียนต้องดูดีๆนะคะนักเรียนขา รูปเล็กค่ะคือรูปสีดำเนาะตรงนี้อย่างที่บอกค่ะรูปใหญ่มันรัศมีเท่าไหร่รัศมีคุกกี้แค่นี้ นะคะรัศมีคือ21นะคะแต่ตรงนี้มันกี่นิ้วคะนักเรียนคะตรงนี้14ใช่ไหมคะ14นิ้วแปลว่ารูปเล็กเนี่ยมันต้องหักออกไปเท่าไหร่ หักออกไป14ใช่ไหมแปลว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น21เอาออกไปแล้ว14แปลว่าในเส้นนี้จะเหลือเท่าไหร่R เล็กนะคะ R เล็กค่ะ R เล็กก็คือรัศมีตัวเล็กหรือรูปเล็กนั่นเองนะคะรูปเล็กจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ21ลบ14ก็เหลือเท่าไหร่คะเหลือ7เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้22ส่วน7ได้ไหมได้นะคะเราก็กลายเป็น22ส่วน7ค่ะ คูณด้วย r ค่ะ r คือเท่าไหร่คือ7ค่ะก็เป็น7คูณ7ค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคูณ7แล้วเนี่ยนะคะนักเรียนค่ะเราก็สามารถตัด7ได้ตรงนี้ เมื่อเราตัดได้แล้วค่ะนักเรียนขาเราก็จะเหลือ22คูณ7ค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราก็เอาไปคูณกันเนาะเพราะฉะนั้นเอา22คูณ7ค่ะนักเรียนได้เท่าไหร่7คูณ2เป็น14ค่ะใส่4ทด1ค่ะ7คูณ2เป็น14ค่ะบวกอีก1เป็น15ค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่รูปเล็กก็จะกลายเป็น154ตารางนิ้วค่ะเราได้ครบแล้วนะคะเราครอบครองมา3อย่างก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือ 1,764 พื้นที่วงกลมใหญ่ก็คือ 1,386 แล้วก็พื้นที่วงกลมเล็กค่ะก็คือ154เอาละค่ะนักเรียนค่ะตรงนี้หายังไงเอ่ยง่ายๆค่ะนักเรียนอย่างที่บอกเลย สีดำคือรวมกันสีขาวคือลบกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลยก็คือ 1,764 ค่ะ เอาละค่ะแล้วลบด้วย 1,386 ค่ะแล้วก็บวกด้วย 154 ค่ะแล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เอาละค่ะนักเรียนขามา หาค่าก่อน1764ลบก่อนเนาะ1386อ่ะลบกันค่ะ อันนี้เหลือ5 4 5 6เหลือ8ค่ะ5ลบ8ไม่ได้ยืมค่ะเหลือ6ค่ะ15 5 6 7 8เหลือ7ค่ะ นะคะแล้วก็6ลบ3เหลือ3ค่ะเป็น378นะคะแล้วเอามาบวกอีก154ค่ะนักเรียนขา บวกกันนะคะเป็น12ค่ะ8บวก4เป็น12ค่ะใส่2ทด1ค่ะ7บวก5เป็นเท่าไหร่คะ7บวก5เป็น12ค่ะแล้วมีทด1ค่ะเป็น13ค่ะใส่3ทด1ค่ะ3บวก1เป็น4ค่ะบวกทด1เป็น5ค่ะ เพราะนั้นข้อนี้ค่ะพื้นที่แรงเงาก็จะเป็น532ค่ะนักเรียนขา หน่วยค่ะหน่วยคือ ตาราง นิ้วค่ะ ต่อไปไปโจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะเรามาโจทย์ข้อนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะลูกบาศก์ลูกหนึ่งมีความยาวด้านละ10เซนติเมตรถ้าเพิ่มความยาวของแต่ละด้านอีก 10% ลูกบาศก์ลูกใหม่จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้นะคะนักเรียนขามันเชื่อมโยงกับเรื่องอะไรเอ่ย 1% นะคะเปอร์เซ็นต์มาอีกแล้วค่ะตรงนี้ต่อไปค่ะนักเรียนขา ปริมาตรค่ะถ้าหาปริมาตรสูตรปริมาตรนักเรียนจำได้ไหมคะว่าสูตรปริมาตรคืออะไร สูตรปริมาตรคืออะไรคะสูตรอะไรคืออะไร กว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองค่ะอันดับแรกค่ะนักเรียนค่ะลูกบาศก์ ลูกบาศก์คืออะไร ลูกบาศก์คืออะไรคะนักเรียนจะเห็นในชีวิตประจำวันค่ะลูกบาศก์คืออะไรคะ คืออะไรคะนักเรียนคะตรงนี้คืออะไร รูบิกค่ะ ทั่วไปเลยคือรูบิกเคยเล่นไหมไอ้ลูกบิดที่เป็นสี่เหลี่ยมหมุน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 น่ะลูกบิดค่ะนักเรียนค่ะจำไว้เลยนะคะลูกบาศก์ กว้างยาวสูงจะเท่ากัน นะคะตรงนี้นะคะลูกบาศก์ก็คือยาวด้านละ10เซนติเมตรกว้างยาวสูงเท่ากันนะคะลูกบาศก์แล้วเขาบอกว่าอะไร เพิ่มความยาวเพิ่มแต่ละด้าน 10% 10% เปอร์เซ็นต์เทียบร้อยค่ะนักเรียนขาแปลว่าทำไมเอ่ย ของเดิมนะคะลูกเดิมมี100นะคะเพิ่มขึ้นเพิ่มความยาวก็เป็นความยาวเท่าไหร่110เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าเอาละค่ะนักเรียนขาความยาวใหม่ของมัน คือเท่าไหร่เอาละค่ะเพราะนั้นหายังไงเพราะฉะนั้นความยาวใหม่ เอาละค่ะความยาวใหม่ก็คือเท่าไหร่เพิ่มขึ้น 10% เพิ่มขึ้น 10% ก็คือ110ส่วน100คูณด้วยของเดิมก็คือ10อ่ะ เป็นเท่าไหร่ ตัดตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดก็เป็น11นะคะ11เซนติเมตรเอาละค่ะความยาวใหม่เราก็ได้ละ11เซนติเมตรนะคะเพราะนั้นเราก็หาค่าเลยค่ะนักเรียนหาอะไร ปริมาตรค่ะโจทย์เขาให้หาปริมาตรเราก็ต้องหาปริมาตรเนาะเพราะฉะนั้นปริมาตรเป็น v ใหม่ ก็คือปริมาตรใหม่เท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูงค่ะ กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะนักเรียนค่ะกว้างคือ11ยาวก็11แล้วสูงก็11เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะได้เท่าไหร่ เอาล่ะนักเรียนเอา11คูณ11ท่องแม่11ได้ไหม ได้ค่ะง่ายมากค่ะ11 11 100เท่าไหร่121ค่ะแล้วเอา121คูณ11อ่ะ1คูณอะไรได้ตัวมันเองค่ะ แล้วก็บวกด้วย10ใส่0ก่อนเริ่มต้นหลัก10นะคะเป็น121เช่นเดียวกัน หาค่าเลยค่ะ1ค่ะ2บวก1ได้3ค่ะ1บวก2ก็ได้3ค่ะแล้วก็1เพราะฉะนั้นปริมาตรใหม่ก็คือ 1,331 ค่ะปริมาตรหน่วยเป็นอะไรนักเรียนขา ปริมาตรหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น ลูกบาศก์ค่ะ ลูกบาศก์อะไร เซนติเมตรนะคะเอาละค่ะนักเรียนขาเราได้แล้วค่ะก็คือ อันใหม่ นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนอันนี้นะคะ เราก็หาอะไรปริมาตรเดิมค่ะ ก็คือ v เดิม เท่ากับ กว้าง คูณยาวคูณสูงนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะนักเรียนขาแทนค่ะกว้าง10ยาว10สูง10อ่ะตรงนี้นะคะต่อไปเราก็มาหาค่าค่ะนักเรียนกว้างยาวสูง10 10เป็น100 100คูณ10ได้เท่าไหร่ ศูนย์มีกี่ตัวเอาง่ายๆเลยเนี่ยศูนย์มี3ตัวก็ใส่ไป1 2 3นะคะการคูณอ่ะได้แล้ว v เดิมคือเท่าไหร่ 1,000 หน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร ได้แล้วปริมาตรใหม่และปริมาตรเดิมเพราะว่าโจทย์เขาถามอะไร เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะเพิ่มขึ้นไงครูก็เลยต้องหาปริมาตรเดิมด้วยเพราะเราจะต้องไปเปรียบเทียบแล้วก็เราดูซิว่าจากใหม่ จากเดิมไปใหม่เนี่ยมันเพิ่มมาเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้นะคะนักเรียนเราก็จะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็คือเอา 1,000 นะคะ331 ลบด้วย 1,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่331 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะอ่ะตรงนี้เราได้ค่าเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเมื่อเราได้ค่าเพิ่มขึ้นแล้วทำยังไงไปเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ก็คืออะไรเปรียบเทียบกับ100ถูกไหมคะแปลว่าจากเดิมปริมาตรเดิมนะคะมี 1,000 เพิ่มขึ้น331แล้วเราก็เทียบ100เลยถ้าเดิมมี100จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ตรงนี้แทนค่าค่ะนักเรียนค่ะเปรียบเทียบอะไรบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ เดิม ปริมาตรเดิมเขียนงี้ปริมาตรเดิม 1,000 ลูกบาศก์ ปริมาณเดิม 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเพิ่มขึ้น เท่าไหร่ นี่331ลูกบาศก์ เซนติเมตรตรงนี้นะคะแล้วโจทย์เขาถามว่าอะไรต่อค่ะนักเรียนค่ะเขาถามเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถามเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเทียบร้อยค่ะนักเรียนค่ะ V เดิมก็คือปริมาตรเดิม100ค่ะ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะจะเพิ่มขึ้น เอาละค่ะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะเราก็เทียบเหมือนเดิมค่ะเทียบเป็นจัตยางคืออะไรนักเรียนคะ ซ้ายล่างคูณขวาบนหารด้วยซ้ายบน ซ้ายล่าง คูณขวาบน หารด้วยซ้ายบน อ่ะตรงนี้ ตัดทอนค่ะ อ่ะ มันก็จะได้331ส่วน10นักเรียนหาไม่ต้องตัดแล้วเพราะอะไร331ส่วน10อย่างที่บอกถ้าเป็นส่วน10มันจะต้องตอบในรูปอะไรคะ ทศนิยม1ตำแหน่งค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้างบนมันคือ331ใช่ไหมคะแล้วส่วน10ค่ะส่วน10คือกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้ค่ะแล้วก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบาศก์ในปริมาตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 33.1% เราไปชมโจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ วันงามชื่อเพราะมากวันงามนับเงินทั้งหมดในกระปุกออมสินพบว่ามีอะไรเหรียญ1บาทจำนวน45เหรียญ เหรียญ50สตางค์จำนวน32เหรียญ เหรียญ25สตางค์จำนวน20เหรียญ วันงามมีเงินทั้งหมดกี่บาท โจทย์ข้อนี้คือเรื่องการเงินนะคะเงินอยู่ในตัวเราค่ะเงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ตัวเรา <laughs> ตรงนี้ค่ะวันงามค่ะฉันอยากจะนับเงินในกระปุกออมสินแล้วนะคะเราก็ทุบปุ้ง มี1บาทค่ะตรงนี้อันนี้เขาบอกแค่จำนวนเหรียญนะคะจำนวนเหรียญหมายความว่าอะไรเหรียญ1บาทมี45เหรียญนะคะเหรียญ50สตางค์มี32เหรียญนะคะแล้วเหรียญ25สตางค์ก็มี20เหรียญแล้วเขาถามว่ามีเงินกี่บาท อ่ะตรงนี้เราหาจำนวนเงินก่อน เหรียญ1บาทค่ะนักเรียนค่ะถ้าเปรียบเทียบ1บาทมีค่าเป็น1ใช่ไหมคะมีค่าเป็น1ซึ่ง1บาทคูณกับ45เหรียญนะคะ1บาทคูณ45เหรียญมีค่าเป็น45บาท นะคะอ่ะตรงนี้ค่ะ45บาทครูเขียนตรงนี้เลยเนาะจะได้ไม่งงนะคะต่อไป50สตางค์ อ่ะ50สตางค์นะคะนักเรียนค่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่ 0.50 บาท นะคะถ้าเทียบเป็นบาทนะคะก็คือ 0.50 บาทเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด32เหรียญเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาจำนวนราคาค่ะก็คือ 0.5 คูณด้วย32ค่ะ ทำไมว่าอุ๊ยทำไมคุณไม่เขียนศูนย์ข้างหลังไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นศูนย์หมดเลยเราไม่นิยมเขียนก็ได้นะคะแต่ถ้ามีตัวเลขขั้นน่ะเราต้องเขียนค่ะอ่ะตรงนี้ค่ะเราก็เอา32มาคูณกับ5ค่ะนักเรียนขาเป็นเท่าไหร่ คิดค่ะ <laughs> คิดค่ะ5คูณ2ได้10ค่ะใส่0ทด1ค่ะ5 35ค่ะเป็น16ค่ะ อ่ะตรงนี้แล้วจุด1ตำแหน่งจุดตรงนี้ค่ะแปลว่ามันเป็น 16.0 16.0 มันก็หมายความว่าราคาเท่าไหร่คะ16 บาทค่ะนักเรียนขาเข้าใจนะต่อไปค่ะเหรียญ25 สตางค์25 สตางค์มีทั้งหมด20 เหรียญค่ะเอาละค่ะ25 สตางค์ เทียบกับเงินบาทคือเท่าไหร่ 0.25 บาท ตรงนี้นะคะก็จะได้เท่าไหร่ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้เนาะ 0.25 คูณด้วยจำนวนเหรียญค่ะคือ20 เหรียญค่ะ อ่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ้าวตรงนี้ค่ะเรามาหากันนะคะ ครูเขียนตรงนี้แล้วกัน 0.25 คูณ 20อ่ะอย่างนี้ เนาะจะได้ไม่งงนะคะเป็น0ตรงนี้ค่ะ5คูณ2ได้10ค่ะใส่0ทด1ค่ะ2คูณ2เป็น4ค่ะบวกอีก1เป็น5ค่ะแล้วก็2คูณ0ได้0ค่ะทศนิยมกี่ตำแหน่งอันนี้2ตำแหน่งอันนี้ไม่มีนะคะก็เป็น2ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ 5.0 5.0 ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนคะ5 บาทนั่นเอง เอาละค่ะจบหรือยังเอ่ยไม่จบค่ะยังไม่จบนะคะเพราะว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร มีเงินทั้งหมดกี่บาท แปลว่าทั้งหมดนี้ เป็นเท่าไหร่นักเรียนทำไงคะทั้งหมด มีเงินทั้งหมด ก็คือ เอามา บวกกันเลยค่ะแต่ละเหรียญค่ะ แต่ละเหรียญที่เราได้มามีค่าเท่าไหร่เอาไปบวกกันค่ะ45บวก16แล้วก็บวก5ค่ะ ตรงนี้ค่ะบวกกันได้เท่าไหร่คะ5บวก5เป็น10ใช่ไหมคะบวก6เป็น16ค่ะใส่6ทด1ค่ะ4บวก1เป็น5เป็น66บาท อ่ะ เรื่องเงินเป๊ะมากนะคะเพราะครูชอบมากเงินอะไรที่เป็นเงินชอบมากค่ะ <laughs> ไปมาดูข้อต่อไปกันได้เลยค่ะ แม่ใส่ส่วนผสมของวุ้นที่เตรียมไว้ลงในถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 10 เซนติเมตรค่ะ โดยให้ส่วนผสมของวุ้นในถาดแต่ละใบสูง 3 เซนติเมตรเท่ากัน ถ้าแม่ทำวุ้นได้ 12 ถาดพอดี ส่วนผสมของวุ้นที่แม่เตรียมไว้ทั้งหมดมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาละค่ะนักเรียนดูก่อน ถาดหนึ่งนะคะ มีความยาวเป็นเท่านี้ค่ะ 10 เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างที่บอกจัตุรัสทำไมเอ่ยด้านทุกด้านมันเท่ากันถูกไหมคะ อ่ะตรงนี้โชก แต่ละด้านคือ 10 นะคะ ตรงนี้อ่ะเป็น 10 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น 10 หมดเลย โชก แล้วเขาบอกว่าอะไร ถาดนี้สูง 3 เซนติเมตรอ่ะ3 เซนติเมตรนิดนึง อ่ะเหมือนไม่เห็นข้างใน นะคะ อ่ะตรงนี้ค่ะ สูง 3 ค่ะ นะคะ ตรงนี้สูง 3 แล้วอันเนี้ยคือ 1 ถาด แล้วแม่ทำ12 ถาดพอดี ส่วนผสมที่แม่เตรียมไว้ทั้งหมดมีปริมาตรเท่าไหร่ อ่ะตรงนี้เขาถามอะไรเอ่ย ปริมาตรค่ะนักเรียนขาหาปริมาตรก่อนค่ะนักเรียนขา RV ค่ะ ปริมาตรค่ะ เท่ากับอะไร กว้าง คูณยาว คูณสูงค่ะนักเรียนขา กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างกับยาวเท่ากัน เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ กว้าง 10 ยาวก็ 10 แล้วสูงอ่ะ นี่ไงคะเขาให้มาตรงนี้นะคะ3ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็หาค่าเลย ตรงนี้มันง่าย นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เอา 10คูณ10 ก่อนก็ได้ 10คูณ10 เป็น 100 100คูณ3ก็เป็น 300 ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเป็นปริมาตร ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะนักเรียนค่ะแต่อะไรยังไม่จบเพราะอะไร300 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือปริมาตรกี่ถาดคะนักเรียน คือปริมาตรกี่ถาด1ถาดค่ะ แต่เขาถามอะไร12 ถาดพอดี เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะนักเรียนขา เอา300ไปทำอะไร ไปคูณกับ12ค่ะ เพราะฉะนั้น300เราเอาไปคูณกับ12ค่ะ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะเอา ดู12คูณ3ค่ะนักเรียนขา12คูณ3ได้36แล้วมี0 2ตัวใส่เข้าไป หน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร ตรงนี้นะคะ ดูค่ะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือแม่ใส่ส่วนผสมของวุ้นที่เตรียมลงไว้ในถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1ถาดเนี่ยนักเรียนขา1ถาดมีปริมาตรนี้ค่ะ กว้าง10ยาว10แล้วก็สูง3จากรูปนี้คือ1ถาดนะคะเราก็หาปริมาตรก่อนปริมาตรนี้นะคะตรงนี้คือ1ถาด ตรงนี้คือ1ถาดนะคะที่เราหานี่แค่คือ1ถาดนั่นเองแต่เขาบอกว่าถ้าแม่ทำวุ้นได้12ถาด พอดีแล้วส่วนผสมของวุ้นที่แม่เตรียมไว้ทั้งหมดจะมีปริมาตรเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะเราก็พอเราได้แล้วเนี่ย1ถาดเนี่ยเราได้ทั้งหมดปริมาตรก็คือ300ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็เอา300ไปคูณจำนวนถาด นะคะพอได้จำนวนถาดปุ๊บเอาไปคูณก็จะได้ 3,600 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนคะกับสำหรับโจทย์แก้ปัญหาในวันนี้นะคะซึ่งโจทย์ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวนักเรียนเนาะเอาละค่ะถ้านักเรียนยังงงๆอยู่เอ๊ะหรือยังคิดถึงครูโออยู่แบบอยากเจอครูโออีกอะไรอย่างนี้นักเรียนสามารถไปชมย้อนหลังค่ะได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะวันนี้กับรายการ Big Math เล่นใหญ่เลขคณิต by ครูโอสอนคณิตค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบาย